จะเล่าอะไรนะ อ๋อ คือเพื่อนบอกว่า หนูแบวมาก แล้วก็แบบว่า ลองหาตรงกลางไหม คือคุยกันเรื่องสไตล์ คุยกันเรื่องสไตล์แบบ คุยกันเรื่องแบบ IG หรืออะไรอย่างนี้ แล้วเพื่อนก็แบบว่า แกลองดูคนนี้ไหนหา reference แบบฉันว่าแกดูคล้ายๆคนนี้นะนี่ประมาณนี้ไหม เขาก็ดูแบบไม่แบ๊วขนาดนั้น แต่ยังน่ารักอยู่ แล้วก็แบบ แล้วมันมาบอกในตอนที่หนูกำลังอินความแบ๊วแบบระเบิด เพราะว่าทรงผมค่ะ เกี่ยวปะ เพราะว่าไม่รู้ อาจจะตามอารมณ์ช่วงนี้ ติดแบ๊ว แต่ว่าช่วงนี้ติดแบ๊วเราชอบนะ คือไม่รู้ว่าทุกคนชอบไหม เพื่อนไม่ชอบแล้วหนึ่ง เพื่อนตอนนั้นตลกมากคือ <laughs> บิดนัดเพื่อนแบบว่าเบี้ยวนัดเพื่อนแล้ว เราก็ขอโทษเพื่อน แล้วก็ขอโทษนะ แล้วเพื่อนบอกว่า ฉันจะไม่ให้อภัยแกเพราะแกแบ๊วเนี่ยแหละ <laughs> แบบว่าทำไมต้องขอโทษแบบติดแบ๊วอะไรอย่างงี้ เพื่อนบอกแบ๊วอุสสุดๆใช่ไหมช่วงนี้ติดคำว่าแบ๊วอุสด้วย อุสมาก คือ แบบนี้ก็ดีแล้วเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้แบลแล้วสบายใจค่ะทุกคนมันง่ายดี คือช่วงก่อนนะจำได้ว่าก่อนนั้นเนี่ย ตอนที่แบบรู้สึกว่าจะไม่ติดแบลคือไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้น แต่ว่าแค่แบบเหมือนอยู่กับพี่ๆเยอะแล้วแบบเห็นพี่ๆเป็นตัวแม่แล้วรู้สึกว่าชอบ energy ตัวแม่ แล้วก็ทำแบบ perform อะไรเพลงช่วงนั้นแบบ original stage หรือว่าอะไรต่างๆ มันได้ perform มันไม่ค่อยเพลงแบ๊วๆไงทุกคน แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยคือ BNK อะเพลงแบ๊วๆเยอะใช่ปะแต่ช่วงตอนแบบ borderless อะไรมันก็ต้องแบบมาแบบตึงๆอะมันก็จะไม่ค่อยแบ๊วไงช่วงนั้นก็จะแบบอุ๊ยจะเท่จะ fierce อะไร แต่กลับไปดู fancam ตัวเองแล้วตลก <laughs> กลับไปดูแล้วมันแบบเหมือนครึ่งๆกลางๆอะทุกคน มันก็ไม่แย่แต่ว่ามันก็ไม่ตัวแม่ขนาดนั้นอยู่ดี แต่เพราะว่าพอแบลแล้วทุกคนก็บอกว่าอุ๊ยแบลระเบิดแบลมากอะก็เลยแบลบวกกับเพลงช่วงนี้แบลระเบิดด้วยเช่นกัน หนูก็เลยแบลไป แบบนี้ต้องมา N5 แล้วเพลงแบลเยอะ ก็ชอบเหมือนกัน แต่ BT ก็ชอบเหมือนกันฮ่าอยากแบลแหละก็อยากเท่ด้วย อยากมีหลายร่าง เพิ่งมาเติมแมวทันไหม แมวอยู่นี่ไหม ตอนคีนะมาขูดเครื่องฟอกอากาศ คือคีนะชอบมาตะกุยเครื่องฟอกอากาศทุกคน เพราะว่ามันเป็นรูๆแล้วมันหน้าตาเหมือนที่ฝนเล็บ เติมแป๋วหน่อย เล่แบลมาก แบลแบบนี้ต้องพิซซินี่อีกสักรอบ ในอนาคตค่ะทุกคน ไม่เอาแล้วไม่เต้นให้ดูบ่อยๆแล้ว เดี๋ยวมันไม่แรคนน่ารักทำไงก็น่ารักอะทำใจนะ พี่ๆก็ทนดูหนูแบ๊วหน่อยนะ หนูก็จะแบ๊วต่อไปค่ะ